เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ท่านดูนะครับว่าการเล่นบะบ้าเข้าถ้ำเล่นอย่างไรนะครับ ผมจะเอาเข้าถึงสามแกนนะครับ เออหายหรอ นะครับเข้าสามแกนแล้วครับผม สวัสดีครับก็กลับพบกับหนุ่มหน้ามนคนตัวต่อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านนะครับของทางภาคเหนือมาแนะนำให้ท่านรู้จักครับวันนี้ผมจะพาท่านไปดูการเล่นบะบ้าเข้าถ้ำครับผม ก่อนในการเล่นบะบ้าเข้าถ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับอันนี้ก็คือหงบะบ้านะครับหงบะบ้ามันก็จะมีช่องนะครับมีหูฮือ เอาสำหรับเอานะครับ ลูกบะบ้านี่นะครับนี่คือลูกบะบ้านะครับทำจากไม้นะครับทำมาจากไม้นะครับกลึงมาเป็นมนๆนะครับเป็นวงกลมเลยเนาะแล้วก็จะมา ก็จะเอากิ้งเข้าช่องนี้นะครับแต่ละช่องก็จะมีคะแนนนะครับ ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบนะครับ อ่าเวลาเอาโยนนะครับ ก็จะโยนได้คนละสามลูกนะครับ เพื่อว่าใครได้ใครได้คะแนนรวมแล้วชนะนะครับได้นักละพ้นคนนั้นก็ชนะไปครับอันนี้ก็เป็นการละเล่นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กันภายในหมู่บ้านนะครับอ่าปีหนึ่งเนี่ยเพื่อนจะเล่นอยู่สองสามเตื้อก็มีเพื่อนก็จะเล่นก็คือช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่สงกรานต์นะครับเพื่อนก็จะมาเล่นกันนะครับปีใหม่สงกรานต์อ่าประเพณียี่เป็งนะครับต่างๆนะเพื่อนก็จะมาเล่นเพื่อความสนุกสนานภายในหมู่บ้านครับเชื่อมความสัมพันธ์กันครับเดี๋ยวก็จะมีพ่อจ่ายแม่ยิงมาเล่นได้หมดนะครับละอ่อนตอนเต้นก็เล่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตกัน โยนมาบ้าเขาทำท่านดูนะครับว่ามันจะเข้ากันนะครับ นะครับมันบ่เข้าครับ ถ้าเสียงดังโป๊กนี่คือบ่เข้าครับนี่ครับเขาก็โยนครับ อ่าเนี่ยครับเข้าแล้ว อันนี้ป่ออบตนะครับป่ออบตจะโยนนะครับ นี่ป่ออบตนะครับป่ออบตปังซักครับโยนแล้วครับ โอ้ฝีมือป่ออบตครับผมแม่นขนาดครับ ป่ออบตแม่นแม่น นะครับอันนี้จะเป็นการเล่น บ้าบ้านะครับเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ ในประเพณียี่เป็งนะครับนี่ครับ แต่ละคนนะครับก็จะมาดวลฝีมือกันครับ ว่าใครจะแม่นหรือกันนะครับ นี่นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นเซียนนะครับเป็นคนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านครับ
ต้องเลงครับต้องเลงครับ
อ่านี่ครับ จะมีคนคอยเก็บนะครับ
อันนี้แบบแบบปล่อยมือป่าครับ อันนี้แบบแบบมือป่าครับครับป่าโจ้ครับ
นะครับ นะครับโอ้
รับตาย
มีกรรมการคอยตัดสินนะครับ
มือหลาผมมีกันมือตาครับ
เออ การละเล่นนะครับ ปีไหนมีเตือนครับการเล่นหมู่บ้านนะครับโอ้เข้าแล้วครับวันนี้นะครับ นี่ไอ้จอยครับ ไอ้ตอยจ้งเข้าแล้วนะครับโอ้โหคนแรกก็เข้าแล้วนะครับอันนี้แม่นที่สุดในปางซักแล้วครับ โอ้โหฝีมือมันร้ายกาจมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถูกใจเพจมุมคนเมืองสว่าหากินของนายตัวต่อตัวนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม